สวัสดีค่ะ วันนี้ทำอะไรกันอยู่คะ
ทดสอบทฤษฎีมาตรฐานฝีมือแรงงานระดับหนึ่งค่ะ
ตอนนี้นะคะจะบอกว่า งานของเรานะคะ ถ้ามาเรียนอาหารก็คือมีตำแหน่งงานรอนะคะ แต่ว่าประเด็นที่1ประเด็นที่2ประเด็นที่3เนี่ยจะไปไหนหรืออะไรยังไงเนี่ยก็เข้ามาคุยกันอีกทีนะคะ แต่ตลาดงานอะตปทรอแบบ เด็กเด็กไปร้อยหายร้อย เด็กไปร้อยหายร้อยนะคะ ก็รวมถึงเรียนนวดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เด็กคือวัตถุประสงค์ของโรงเรียนเรานะคะ คือ ส่งออกนะคะ แล้วก็เสร็จก็ไปนอกนะคะ จริงๆจะเรียนอยู่ในไทยก็ได้นะคะ แต่ว่า ในไทยอาจจะไม่ใช่ไทยเรา ของเราอะค่ะ ไปต่างประเทศนะคะ คือแบบแทบเต็มร้อยนะคะนี่แอบดูนิดนึงนะคะเห็นไหมคะในห้อง นี้นะคะ เราก็เขากำลังสอบมาตรฐานทำงานเอ้าไม่ใช่คอมเหรอเรา นะคะสวัสดีค่ะ
อืม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
อ่ะนั่ง
สวัสดีค่ะตอนนี้
สวัสดีค่ะ
อันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะทำ TikTok อยู่
อ๋อ เออ รอสักครู่นะคะ
อืม
ต้องบอกว่าบรรยากาศนะคะตอนนี้นะคะอย่างน้องที่เรียนอาหารนะคะ
เรียกตัวต่อไหมคุณ
ทางต่างประเทศเชนอาหาร เข้ามาติดต่อบอกว่าขอรับหมดเลย
อืม อ๋อในกลุ่มของอาหาร
แต่ว่า ใช่ แต่ว่าอาจจะเงินเดือนไม่ได้สูงมาก
อ่า
เพราะว่า เขาไปฝึกงานก่อนนะคะ แต่ว่ารับ100%สำหรับเด็กที่อายุน้อยหน่อย แต่ว่าเงินเดือนอาจจะประมาณไม่ได้เยอะมากแต่สวัสดิการดีแล้วก็ความปลอดภัยดี
อืม
มันก็เหมาะมากสำหรับว่าเด็กไปฝึกงาน
เด็กที่จบใหม่ไม่เคย
เด็กที่จบใหม่ไม่เคยทำงาน
ไม่เคยทำงาน
ต้องการประสบการณ์
ที่ไหนมาก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเขาจะไปฝึกเองนะคะ
ใช่ครับ
ก็
แล้วการต่อเนื่องจากตรงนี้ล่ะ
ฮะ
พอเราหลังจากที่เราได้เป็นเด็กเป็นคนมีฝีมือแล้วอ่ะ
โอ้ chain ลูกค้าทั่วโลกมึง
อ่
อืม
chain ลูกค้าทั่วโลกมากแต่
า
คือขยับไปยุโรป
ว่าขอรอเวลานิดนึง
ได้เลย
ใช่ ยุโรปได้อเมริกาได้เพราะว่าลูกค้าเป็นเหมือนบริษัท
อืม
chain อาหารอะใหญ่
อ่า
ประมาณใหญ่ใหญ่มากเป็นแบบ fine dining ที่แบบเป็นระดับ global
อ่า งั้นก็น่าแนะนำให้กับคนที่
อืม
เด็กน้องอายุน้อยแบบเหมือนภาษาไม่ได้ก็ไม่
ที่แบบว่า
อ่า
เป็นไรอย่างเงี้ยมันเหมือนค่อยๆ
เปลี่ยนอาชีพอะเนาะ
อ่า
เดินอะ
เป็นข้อดีของการเริ่มต้น
อ่าใช่
อืม
อืม
สักปีสองปีแล้วหลังจากนั้นแล้วมันก็ไป
2 ปีก็สวยอะคือบอกว่ากำลังสวยก็คือหมายความว่า
เออกำลังสวยเนาะอ่า
อืมได้ครับไปอาหาร
คือมันเหมือนกับว่าถ้าเด็กที่เขาเรียกว่าจากตลาดงานที่เป็นตลาดไทยนะ
อืม
กับตลาดต่างประเทศเนี่ย มันจะโดนต่างกันเลยนะคือเหมือนกับว่าไอเหมือน3
อืม
เดือนที่เราอยู่เมืองนอกกับ3 เดือนที่เราอ
อ่าอ่า มันไม่เหมือนกันแน่นอน
ยู่ไทย เออจะบอกว่ามันมีความต่างไหม
แล้วก็ ไอ้ salary มันประมาณเท่าไหร่นะคร่าวๆหมื่นหมื่นปลายปลาย
salary ประมาณหมื่นกว่าไม่เยอะ หมื่นไม่ปลาย
หมื่นกลางกลางหมื่น
ประมาณหมื่นต้นต้นหมื่นต้นต้น
ไม่เกิน
อืม
แต่ว่ามี
ห้าอ่า
ที่พักคอนโดคอนโดมีฟิตเนส
อ่าก็คือเก็บล้วนๆเลยก้อนนี้
ก็ไม่
ฟิตเนส เหมือนฝึกงานเราได้ตังค์อะเอาพูดอย่างนี้แล้วกัน
ไม่
เออ
มันก็ไม่ bad นะเพ
not bad เป็น
ราะว่าเวลาเราอยู่เมืองไทย30,000ก็ไม่เหลือหมื่นนะอ่า
ใช่ เพราะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเลยที่พักฟรีอาหารฟรี
แล้วเป็นเด็กใหม่
เออเด็กใหม่
เด็กใหม่คือ
อ่า
อืม
นี่ key สำคัญก็คือเพราะเด็กใหม่ตลาดแรงงานไปฝึกงานอะโรงแรม5 ดาวอะเขายังให้แค่แบบ
อืม ยัง
หลักพัน
ไม่เออใช่แค่ 3,000จริงๆนะ
อืมเก้า
แค่หลัก
เออ
ให้แค่ 3,000
พันแล้ว
นี่คือการ
จริงๆนะ
ต้องเก็บแยกอีก
ฝึกงานเนาะ
อืม
อืม
เออ
ก็คือ
อันนี้ลงที่ไหนนะ
มาเลยมาเลย
มาเลโอเค มาเลมาเลมาเล
แล้วก็หอพัก
เออมีกีตาร์จะเล่นแล้วเนี่ย
หอพักหอพักเป็นมีคอนโดให้นะคะแล้วก็มีอาหารให้
ส่วนใหญ่ที่มาเลจะเป็นแบบนั้นแล้วก็จะเป็นเตียงแยกเป็นอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เด็กดูเป็น private มากอ่ะ
คือห้องคือห้อง ห้องไม่ห้องอยู่มันน่าจะประมาณไม่เกินสองไม่เกินสี่อ่ะไม่
เออ
อืมไม่แออัดมาก
คือแต่ถ้าเกิดอย่างบางประเทศอ่ะมัน หนักกว่านั้น แล้วก็ เราบางทีเราต้องเข้าใจนะบางทีเราเป็นเด็กใหม่อะ
อืม
อืม
อยู่เมืองไทยเรายังไม่ได้ขนาดนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็ไปให้มันเจอโลกของความเป็นจริง
ก็ ทุกอาชีพมันก็ต้องมีหนึ่งสองสามเนาะ
คือเวลาเราเปลี่ยน
มันก็กระโดดไม่ได้
อาชีพมาเวลามันเหมือนกับว่า เอ๊ะยิ่งคืออย่างยิ่งเด็กที่เขาเรียกว่ายังไงนะ ต้นทุนชีวิตไม่ได้สูงมากต้องพูดอย่าง
อืม
อืม
นี้แล้วกัน
ครับ
คืออย่างเด็กใหม่อย่างเช่นต้นทุนชีวิตไม่ได้สูงมากอย่างเช่นเด็กอายุ20กว่าๆกำลังเริ่มต้น
กำลังเริ่มต้น ค่าใช้จ่ายแพงไหมเดินทางยังไง
โอ้โหไม่แพงถูกมาก
ถูกมากเลยใช่ไหม
ถูกมากแล้วก็แบบรับอาหารเด็กรับหมดเลย
โอ้โห
แล้วก็คีย์สำคัญเดี๋ยวแกมันนอกจากอาหารแล้วเด็กนวดเราก็รับเด็ก
เออเด็กนวดเราก็ใช่อยู่แล้วแหละแต่ว่าพูดถึงว่ามันก็เป็นเวของอาหารที่เปิดโลก
เป็นอีกเวอาหารที่เปิดโลกก็คือ
เออใช่
เขาเป็น chain อาหารเขาบอกว่าเขาขอบินมาแนะแนวการศึกษาบอกว่าเด็กกูแทบไม่อยู่หมดแล
เอ้อ
ว เด็กกูนี่แทบหายไปหมดแล้ว
ส่วนใหญ่เด็กเราก็ปล่อยออกต่างประเทศหมดแล้ว
เด็กนชจันทร์ เด็กนชจันทร์เหลืออยู่5%
เออใช่ใช่ใช่
ที่อยู่ไทย ค่ะ
เดี๋ยวรอข้างนอกนะ
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะวันนี้นะคะเราก็ทำอะไรกันนะคะ
เขียนใบอะไรให้น้องหรือเปล่า
เขียนเรียบร้อยแล้วครับ
เต้มีเขียนใบอะไรไหม
วันนี้เราก็
ครับเขียนเสร็จแล้วครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เก็บเคส
เก็บเคสนะคะ
นี่จะมีเก็บเคสน้ำมันกับหน้า
น้ำมันกับหน้า เด็กเรานะคะก็ทั้งจะบอกว่า เราโดนจีบหมดแล้วเนาะ
อืมไปหมดแล้ว
แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเด็กจะไปไหนนั่นคือเรื่องของเด็ก
ใช่ ขอแค่คนที่อยากไปและมั่นใจว่าจะไป นั่นคือสิ่งที่เราอยากได้ ไม่เอาครึ่งครึ่งกลาง
คือจริงๆอะวัยกับวัยอย่าง30กว่าเนี่ยคือชัดอยู่แล้วน้องไม่ได้เป็น LGBT นะคะแต่ว่าแอปอะทำให้น้องแบบว่าดูปากแดงเลย
แอปมีสี
คือ
หน้าเนียนเลยผมอะ
จะเป็นชายจะเป็นหญิงจริงๆโอกาสในการไปต่างประเทศอะค่ะมันมีหมดแล้วก็
อยู่สักพักไปเตรียมจีน
ภาษาแข็งแรงไหม อาจจะไม่ได้แข็งมากแต่ก็ขอให้คือจริงๆเวก็คือขอให้สื่อสารรู้เรื่อง
อืม
พูดอย่างนี้แล้วกันเนาะ ซึ่งการสื่อสารรู้เรื่องมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับพวกคุณด้วย
อืม
อืม
เพราะว่า
อืม
คือถามว่าเราจะให้โดนลงโดนหลอกไหมเราไม่ทำอะนึกออกใช่ไหมกระดาษไม่เคยห่อไฟได้
อืม
ดังนั้นเนี่ยคือเวลาจะทำอะไรอะคือเราก็พูดชัดๆแล้วคือเราชัดอยู่แล้วคุณชัดกับเราไหม
ใช่
อืม
คือ
เราไม่เคยให้ความหวังลมๆแล้งๆกับใครใครก็อย่ามาให้ความหวังลมๆแล้งๆกับเรา
เมื่อวานโดนไปดอกคือแบบว่าเมื่อวานโดนไปดอกคือแบบ คือจะบอกว่าการที่คุณเข้ามาถามเราคือพร้อมเข้ามาถามเราพร้อมให้ข้อมูลถูกต้องไหม
อืมใช่ครับ
ที่นี่ให้ข้อมูลเคลียร์ไหมแบงค์ต้องถาม
เคลียร์ครับ ไปมารอบนึงแล้วครับกลับมาเรียนเพิ่ม
<laughs>
คือเราไม่เคยขวางถ้าคุณบอกว่าคุณจะมาถาม
อ่า
เรา declare หมด1 2 3 4แต่ถ้าเกิดว่าคุณ
ใช่
just แล้วว่าคุณจะไป พาสปอร์ตมาเอกสารพร้อมเราเดินเรื่องแล้ววางมัดจำแล้ว
ใช่
แล้ว you จะมาบอกว่า
decision มันอยู่ที่เขาแต่ว่าก่อน
แล้ว you จะมาบอกว่าคนข้างบ้านบอก you อย่างนั้นคนข้างบ้านบอกคุณอย่างนี้
อืม
ป้าข้างบ้านบอกคุณอย่างนั้นป้าข้างบ้านบอกว่าถ้าไปนวดอเมริกาไปได้ถ้าไปนวดออสเตรเลียไปได้แต่ถ้าไปนวดมาเลไปนวดบาเลนไปไม่ได้ คือ what's that
อืม
คือหนึ่งเนี่ยเคารพอาชีพตัวเองเยอะๆนะคะชีวิตนะคะเคารพอาชีพตัวเองเยอะๆ
ข้างบ้านเหมือนกันเลยมีอิทธิพลกับทุกชีวิตเลย
น่ะป้าข้างบ้านมีอิทธิพลกับทุกคนนะ
ป้าข้างบ้านมีอิทธิพลกับทุกคน
อืม
ป้าข้างบ้านมีอิทธิพลกับพ่ออิทธิพลกับแม่
อืมยกเว้นผม
ไม่คือแกแก่แล้ว 30กว่า 30กว่าแล้วแกคือแบบว่าเด็ก30กว่าจะไม่เป็นแต่เด็ก20กว่าจะเป็นอันนี้พูดตรงๆนะ
อื ม ใช่ครับ
แล้วก็จะเป็นมากกับเด็กภาคเหนือ
ใช่
อืม
คือแล้วไม่เป็นกับเด็กไม่เป็นกับเด็กอีสาน
อ่อนใจ ไม่เป็นเด็กอีสานเลย
ใช่
ไม่เป็นกับเด็กอีสานด้วย
เด็กอีสานมันถูกกดดันมาอีกอย่าง
ไม่ใช่มันมี mindset ที่ต่างกันเลย
สังคม
ใช่ครับ
นะเออ
mindset คนละแบบ
เราต้องยอมรับเขาเลยว่าเขา patient มากเขามีความอดทน แล้วเขาก็มีความตั้งใจอ่ะแบบว่าเขามุ่งมั่นกว่าเราเยอะ
เยอะกว่า
อ่า
คือเด็กภาคเหนือไม่มีกินก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อแม่กลับมาเลี้ยงเอง
ชิลมันชิลไปหน่อย
คือ เราทำงานนะคะ เราไม่ได้เป็นเด็กเล่นขายของกันนะคะ
อืม
เอกสารระหว่างประเทศเราก็ทำแล้ว
มันเจ็บปวด
มันเสียมากกว่าที่คิดพูดอย่างนี้แล้วกันคือหนึ่งหน้าเสียไหม
คนทิ้งชีวิตเหรอ
ใช่ต้องทิ้งนี่แหละ
เสีย หน้าเสียไหม
เออ
อืม
เสีย เครดิตเสียไหมเสียค่าดำเนินเอกสารเสียไหมเสีย คือดังนั้นเวลาก่อนจะคุยกันเราบอกว่าคุณไปถามคุณพ่อคุณแม่ตัวคุณเองไปถาม
มัน อืม คู่ชีวิตเออ
พ่อหลวงผู้ใหญ่บ้านคือเราบอกว่าเราไปคือถ้าคุณชัดกับเราเราบอกว่าเราไม่มายเรา
เออ
declare ตัวเองได้
เออ
คือบอกคุณไปเอาคนมาทั้งหมู่บ้านเลยก็ได้แล้วเราฟังแล้วเราอธิบายคือทุกอย่างเราชัดหมดดังนั้นคือกระดาษเราไม่เคยห่อไฟอยู่แล้วไม่ว่าทุกอาชีพนะคะ
อ่า
จะร้องไห้เหรอ
ดังนั้นเนี่ย
อืม
ดังนั้นเนี่ยเข้ามาหาเราอะ
ไม่แล้วมันถึงขั้นตรวจสุขภาพมาด้วยไง
มาให้แบบ
อืม ตอนผมไปผมไม่บอกใครเลย
คือ
ผมขี้เกียจมานั่งอธิบาย
ไม่ต้องอธิบายให้ใครหรอกชีวิตอะ
ใช่ ตอนที่ผมจะบินผมก็บินเลย ป๊าบสะใจมาก
คือแล้วชีวิตอะ อย่าไปรู้จักแต่การไปแบบผีน้อยนะคะ รู้จักแต่เกาหลีแบบผีน้อย คือเกาหลีแบบมีหลายๆทางก็มีประเทศอื่นไปหลายๆทางก็มีและโลกนี้มีทั้งคนดีและคนไม่ดี
ประเทศนี้มีกี่ประเทศมีกี่ประเทศทั่วโลก
161ประเทศ
โอ้
ประเทศคือโลกมันกว้างนะคะถ้าอยู่ใน